แบ่งปันครับ ทำไมวันนี้ตัดเส้นเร็วจังเลยอ่ะ
แบบร้านตัดเส้นแล้วเหรอ
อืมตัดเส้นแล้วทำไมวันนี้ตัดเส้นเร็วจังเลยอ่ะแล้วสีพื้นล่ะ
ผู้ปาก
สีพื้นทำยังไงอ่ะ
เขาเขายังไม่ได้ใช้สีน้ำเลย ใช้
อ๋อ วันนี้ขึ้นคอร์สสองเหรอครับ คอร์สสองต้องใช้สีชอล์กกับสีอะไรเนี่ย
สีน้ำ
สีน้ำ คอร์สสองใช้สีชอล์กกับสีน้ำแล้ว เราต้องระบายวาดรูปเสร็จระบายสีเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดเส้นก่อนแล้วค่อยระบายสีน้ำใช่ไหมครับแล้วระบายสีน้ำเป็นหรือยัง ยังเลยอ๋อเดี๋ยวครูปั๊มสอน ใครบ้างเหรอ
วันวานกันคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็แล้วก็หนูแล้วก็ปันแล้วก็แม่วันวาน
อ๋อมีครอบครัวหนู
ไม่ใช่ก็โค
สามคน สามคนพ่อแม่ลูกแล้วก็มีปันปันเพื่อนรักไปด้วยเหรอ
ใช่
กับแม่ปันปันด้วยห้าคนไปดำน้ำดูปะการังดูสัตว์ใต้ทะเลกันอืมสวยมากเลยเนี่ย
อืม ใช่ ตอนที่
แล้วปันปันล่ะวันนี้ปันปันวาดเรื่องอะไร
ผู้ปัง ว่าเรื่องไปตลาดครับ
ไปตลาดเหรอครับเล่าให้ครูฟังหน่อยสิตลาดหนูเป็นยังไง
อ้อมีร้านขายของเล่นแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
มีร้านขายของ
มีร้านขายของเล่นแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ร้านของเล่นอยู่นี่แล้วก็มีร้านผลไม้สองร้านร้านนี้ขายเงาะกับส้มร้านนี้ขายส้มอย่างเดียว
แล้วแล้วใครไปตลาดกับหนูบ้างอ่ะ
แม่กับหนูแล้ว
แม่กับหนูอ่ะแล้วคนอื่นล่ะครับคุณครูเห็นคนอื่นด้วยเนี่ยคนนี้เป็นใครกันเหรอ
แล้ว แล้วคนที่ อ๋อคนอื่นครับไม่ใช่หนู
คนอื่นเป็นคนที่มาที่หนูไม่รู้จักน่ะเหรอ
ครับ
อืม
เพียงแต่กำลังจะเดินกลับบ้าน
อ๋อกำลังจะเดินกลับบ้านกัน
กำลังข้ามถนน
แล้วหนูไปซื้ออะไรมา ในมือของหนูอะถืออะไรอยู่
ของเล่น
ของเล่นแล้วแม่ล่ะครับแม่
ต้ม
แม่ซื้อส้มมาโอ้โห
ครับ
วันนี้ ครับพับครับ พับกลับกระดานสิลูกเพราะว่าพับระบายข้างล่างแล้วอยู่มันมันเลอะเห็นไหมแผลมันเลอะอย่างไงไม่สวยกลับกระดานขึ้นมาด้านบนแล้วก็เริ่มจากด้านนี้ก่อนด้านซ้ายก่อน
ทำไมมันสูงจัง
วันนี้พับวาดรูปอะไรบ้างเนี่ย หัวข้ออะไรครับ
ไปทะเล
ไปทะเล
ไป
โอ้โหในทะเลมีปลาตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวนี้พับวาดรูปเก่งมากเลยระบายสีก็สวยตั้งใจ สีเกรยองยากไหมครับ ยากไหมไม่ยากเลยเหรอ พับชอบเหรอสีชอล์กข้อที่หนึ่งอ่ะกับสีเกรยองข้อที่สามอ่ะ พับชอบสีไหนมากที่สุด
เอ
จริงเหรอคุณครูว่ามันระบายยากนะมันเลอะด้วย แต่พับบอกอันนี้ง่ายที่สุดเลยเหรอ
ครูแปมครับ
สบายมากเลยใช่ไหมครับอืมพับเก่งมากเลยครับ
วินนี่ ก็เยอะ
พัดพัดครับ
ครับ
คอร์สที่เท่าไหร่แล้วครับ
ขอห้าครับ
คอร์สห้าแล้วเหรอ คอร์สห้าใช้สีอะไรครับ
สีน้ำครับแกะสีให้
สีน้ำ แล้วก็ วาดรูปก่อนวาดรูปเสร็จแล้วตัดเส้นด้วย marker ก่อน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปลงสีน้ำ
ครับ
อืมวันนี้พัดวาดรูปอะไรครับ
ทำไม marker มันเหม็น ก็ลงไปเลือกตั้งครับ
แล้วไปเลือกตั้งทำไมถึงมีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เล่าให้ครูฟังหน่อยสิเรื่องราวของการไปเลือกตั้งวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สัตว์ไปเลือกตั้ง
สัตว์ไปเลือกตั้งแล้วใครเป็นผู้สมัครบ้างใครสมัคร
มีอะไรบ้าง มีสุนัขจิ้งจอกเสือแล้วก็ควาย
โอ้สามมีผู้สมัครสามคนใช่ไหมแล้วก็ช้างหมูป่าตัวนี้คืออะไรลูก
ให้ด้วยครับ
ไดโนเสาร์มีกระรอกด้วยมีนกด้วยมีเม่นด้วยเป็นคนที่มาเลือก ใช่ไหม แล้วนกฮูกเป็นใครล่ะครับ
น้องผู้เป็นกรรมการครับ
กรรมการกรรมการการเลือกตั้งครั้งนี้อืมเก่งมากเลยวันนี้จินตนาการดีมาก
ฟินิช
โอ้โหนิทานระบายสีเร็วมากเลย ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย นิทานเล่าให้ครูฟังหน่อยสิคะนิทานวาดอะไรบ้าง
ต้นคิดมาก
ต้นคิดมาก ใช่ไหมต้นนี้มันต้นคิดมากมันคิดน้อยไม่เป็น <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่เหรอ ทำไมถึงต้องมีต้นคิดมากด้วยล่ะ มันคือวันอะไรเนี่ย
วันคิดมาก
<laughs> งงเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
วันปีใหม่
อ๋อเขียนว่าวันปีใหม่ อันนี้คือวันปีใหม่เหรอเขาทำอะไรกันบ้างอะคะ
เล่น ม้าหมุน
ม้าหมุน มาเล่นม้าหมุนกันในวันปีใหม่โอ้สนุกมากเลย ดูพี่ชอนก่อน
ไปเปลี่ยนรูปก่อน
พี่ชอนง่วงนอนทั้งวันเลยวันนี้
ครูแบบครับทำไมกลิ่นช็อกมันแรงจัง เอ้ยไม่ใช่กลิ่น marker มันแรงจัง
พี่โอ๊คครับ
เขาจะพูดเลย
วาดอะไรครับวันนี้วันนี้วาดอะไรบ้าง
ว่า ความสำเร็จ
แล้วความสำเร็จของโอ๊คคืออะไรอ่ะ
แกะ เสร็จวันได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทองเลยเหรอโอ้โหเก่งมากเลย ตั้งใจระบายสีนะครับ
โอ้คำโอ้คอร์สไหน
อ่ะปันปัน
ครัวครับโอ้คอร์สที่เท่าไหร่
ข้อที่สองครับดูแจ้งบ้างดีกว่า
แบ่งปันเลย
แจ้ง ตั้งใจเปล่า ตั้งใจนะครับเก่งมากวันนี้แจ้งตั้งใจไม่พูดไม่คุยไม่เล่นเลย เวลาระบายสีต้องออกแรงกดหน่อยนะครับตัวเราโตเราต้องมีแรงเยอะหน่อย วันนี้วาด รูปอะไรบ้างเนี่ย แจ้งวาดรูปอะไรบ้างครับ
มีบัว
มีวัวกับต้นไม้ สวยจังเลยอู้อะไรบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย มีนกด้วยเหรอคะ ตกลงคนนี้เป็นใครเหรอ มีหมอนอิงด้วยเปล่า มีคุณแม่มีหมอน มีคุณแม่ มีหมอนอิง แล้วก็มีไม้หวาย ใช่ปะ สามคนเลยเหรอคะ ไปกันสามคนเลย เก่งมากเลยลูกอ่ะระบายสีต่อเร็ว จะเสร็จละ
หนูก็เหมือนกัน
บอสครับ วันนี้บอสวาดอะไรครับ
วันนี้ ว่าชีวิตเรื่องชีวิตใต้ทะเล
ชีวิตใต้ทะเล ชีวิตใต้ทะเลมีม้าลายเปล่า
ไม่มี
มียีราฟเปล่า
ไม่มี ไม่มี
แล้วมีอะไรบ้างล่ะครับ
มีปลา มีปลาหมึกมีเต่า มี มี ปลาดาว
เดี๋ยวไปดู
มีปู
แล้วมีใครดำลงไปใต้ทะเลบ้างเนี่ย เนี่ยมี
ชุดประดาน้ำ
ชุดประดาน้ำเขาเป็นใครเหรอ
เป็น ใคร ก็เป็นหมอ
ก็เป็นบอสเหรอ แล้วใครอยู่ในเรือดำน้ำนั่นน่ะสามคน มีใครบ้าง
อ๋อ มีน้องบัตเตอร์มี น้องวาทิ แล้วก็น้องมาพิม
อืม มีน้องๆสามคนอยู่ในเรือดำน้ำ แล้วบอสดำน้ำลงไปเองเหรอ แต่ให้น้องๆนั่งในเรือเหรอครับ อืม เป็นพี่ที่เสียสละมากเลย เก่งมากเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ ตั้งใจนะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยเร็วมากเลย
สนุกครับ
สนุกเหรอ
ใช่
สนุกกว่าคอร์สหนึ่งอีกเหรอครับ
ใช่ เพราะหนึ่งมันต้องเขียน จะบ่ายสอง
ร้องเพลงอะไรเหรอครับ บอสร้องเพลงอะไรเหรอ
แค่ต้องทำอะไร
รักแท้ต้องทำอะไร แล้วทำอะไรล่ะ รักแท้อะ
รักแท้ต้องทำอะไร ต้องเดินแลกกันกุ๊กกิ๊กกันอะไรกัน ไม่ทำอะไร นะ
แล้วร้องไงต่อเหรอ
รักอะไร
พัดพัดร้องสิ บอสร้องไม่จบ รัก บอสบอกว่ารักแท้ต้องทำอะไร ใช่ไหม
ต้องทำอะไรต้องเดินแลกกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน ไม่ขาดอะไร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ใครรักกัน